This is Posttoday Podcast.
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน วันนี้ podcast ของเรานะฮะ The Expert เราจะมาถามความเห็นของ The Expert ต่างๆ เกี่ยวกับกรณีของคุณฌอน บูรณะหิรัญนะครับนานๆทีเราจะคุยเรื่องในประเทศนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ร้อนจริงๆ แล้วมันมีประเด็นที่จะต้องคุยกัน นะฮะในแง่มุมที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ อาจจะดูยากไปหน่อย อาจจะดูเหมือนไกลตัวนะครับ ดูไม่ใกล้ตัวเหมือนการขุดเรื่องเงินบริจาค นะสู้ไฟป่าของคุณฌอนนี่ตอนนี้อัด podcast ตอนนี้กำลังขุดกัน อย่างสาหัสกันเลยครับ ตอนนี้เป็นวิบากกรรมหลายวันติดต่อกันแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็ 4-5 วันแล้วนะครับ กรณีคุณฌอน ยังฮอตไม่หยุดเลย นะฮะ วันที่จะพูดเนี่ยฮะเรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับ จะพูดเรื่องที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณฌอน ถูกถล่มนะครับ ให้จะได้พูดเรื่อง การรับบริจาคซึ่งเป็นประเด็นต่อยอดที่ใหญ่พอๆกันแล้ว อาจจะใหญ่กว่าด้วยนะครับ เพราะเกี่ยวข้องกับคดีความ อะไรต่างๆนานานะฮะ เรื่องที่จะพูดก็คือกรณีที่คุณฌอนไปร่วมงาน ปลูกป่าที่เชียงใหม่ นะครับแล้วเจอกับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว บิ๊กป้อมเนี่ยฮะ แกก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าเป็น object of hate ครับเป็นเป้าหมายของการเกลียดชังนะครับ แล้วก็มีเหตุให้ชิงชังกันอยู่นะครับ คนชอบก็อาจจะมีนั่นแหละครับ แต่คนที่ผมท่านที่ผมเห็นนะก็คือชอบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับพูดก็ตามตรงเลยก็แล้วกันนะฮะคุณฌอนก็ไปปลูกป่ากับบิ๊กป้อมนะแล้วก็พูดในคลิปนะ บอกว่าได้เจอท่านประวิตร ไม่เหมือนที่เราเห็นในรูปภาพ ที่อยู่ในมีมนะครับคือภาพล้อเลียน ที่เขาหลับและภาพที่ออกมาดูร้ายหน่อย แต่พอได้เห็นตัวจริง เหมือนผู้ใหญ่ที่น่ารัก มันทำให้ผมนึกออกว่าสิ่งที่เราเห็นในสื่อ เขามีเจตนาที่จะทำให้เราคิดอะไรบางอย่าง นะฮะอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งตัดสินใครจนกว่า เราจะได้เจอเขาจริงๆ ได้คุยกับเขาและสัมผัสเขานะครับ คำพูดนี่แหละครับ ทำให้คุณฌอนงานเข้าเลยนะฮะ เนื่องจากอย่างที่บอกไว้บิ๊กป้อมก็เป็น object of target นะฮะ object of hate ของใครหลายๆคนในประเทศนี้นะฮะ พอมีใครพูดชมบิ๊กป้อม มันก็จะเกิดอะไรทำนองนี้ขึ้นนั่นแหละครับ นะแล้วบังเอิญก็เป็นคุณฌอนด้วยก็เป็น life coaching อะไร life coach นะฮะ ก็คือนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ที่มีคนติดตาม ประมาณ 4 ล้านคนกว่าๆหลังจากพูดไปตอนนี้ก็drop ลงมาประมาณ 3 ล้าน หรืออาจจะ drop ลงไปอีกด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ Facebook ของคุณฌอนก็มีผู้เข้าไปแสดงความเห็นมากมาย ล้นหลามอ่านกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งตอนนี้ ความสนใจชิฟไปที่เว็บไซต์เพจของแหม่มโพธิ์ดำซึ่งเป็น ผู้ขุดคุยเรื่องรับบริจาคสู้ไฟป่าที่เชียงใหม่ต่อนะครับเรื่องนี้เราจะไม่พูดถึงเราจะมาพูดถึงบิ๊กป้อมนั่นแหละนะฮะเป็นประเด็น แรกเริ่มที่สร้างวิบากกรรมให้คุณฌอน นะฮะ ในการสนทนานะการเสวนาวันนั้นนะฮะใช้คำว่าเสวนานี่เบามากเลยวันนั้นเนี่ยมีการด่าดีกว่าด่าคุณฌอนนะครับ ใน Facebook ของคุณฌอนฮะ ก็มีการโจมตีกันว่าเอ๊ะมีคนถามด้วยนะฮะ ว่าคุณฌอนไปชม ท่านประวิตรแล้วผิดตรงไหน นะ หลายคนที่ไม่ถามก็คงเกิดคำถามในใจนั่นแหละครับว่ามันผิดตรงไหน นะ คนที่ไม่ชอบรัฐบาลหรือว่าคสช.หรือว่าบิ๊กป้อมเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าผิดตรงไหน นะครับ คำตอบ ในคำถามนี้ก็คือว่า คุณฌอนเนี่ยไปสนับสนุนเผด็จการ นะครับ หลายคนก็สงสัยว่าตอนนี้เราเป็นเผด็จการหรือเปล่า นะเรื่องนี้ก็ยกให้ไปเป็นการบ้านแต่ละท่านคิดเอาเองก็แล้วกันนะฮะผมเป็นคนชี้นำเฉยๆนะฮะชี้นำข้อมูลนะฮะไม่ได้ชี้นำความคิดเท่าไหร่ บิ๊กป้อมเป็นเผด็จการไหม รัฐบาลนี้เป็นเผด็จการหรือเปล่านะฮะเราชอบรัฐบาลนี้ได้ไหมนะฮะเราชอบบิ๊กป้อมอย่างปลอดภัยได้หรือเปล่านะฮะ นี่เป็นคำถามที่อาจจะสายเกินไปสำหรับคุณฌอนนะฮะแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะรู้ผมคิดว่าอยากจะรู้นะครับ คนที่ไม่ชอบรัฐบาลหรือว่าบิ๊กป้อมเองก็คงอยากจะรู้ว่ามันชอบได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะด่ากันอย่างเดียวโดยไม่สนใจเลยว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลัง นะฮะหรือว่าคนที่เขาชอบอยู่แล้วเนี่ยเขามีความชอบธรรมที่จะชอบหรือเปล่านะครับเราจะมาตอบคำถามนี้กันนะฮะคำถามที่ว่าเราชอบเผด็จการได้หรือเปล่า นะฮะ กรณีของคุณฌอนเนี่ยมีคนเปรียบเทียบว่าคุณฌอนเนี่ย ไปชอบบิ๊กป้อมเนี่ยมันก็เหมือนกันไปชมชอบฮิตเลอร์นะฮะไปชอบฮิตเลอร์ปลูกต้นไม้ มันก็เลวร้ายพอๆกันนะเราก็รู้กันอยู่ดีว่าฮิตเลอร์เป็น มือสังหารนะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวแล้วก็สร้างความชิบหายวายวอดให้กับ โลก ตะวันตกในยุโรปสงครามโลกครั้งที่สองมากมายแค่ไหนนะครับมันมีคำถามนี้ <coughs> คำตอบแหละนะครับ คำตอบก็คือในสังคม เสรีนิยมนะสังคมที่เราอยู่เนี่ยสังคมประชาธิปไตยนะครับ มันเป็นสังคมที่ตั้งอยู่บนหลักการของการ ที่ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นความคิดอะไรก็ตามนะครับ freedom of expression freedom of speech นะครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามที่มันอยู่ในข่ายที่เป็นกฎเป็นในข่ายของรัฐธรรมนูญในข่ายของกฎหมายเนี่ย เราสามารถพูดได้นะครับ แน่นอนว่าย่อมมีผลกระทบในทางสังคมนะครับ ของฝ่ายที่ไม่ชอบ นะ อีกเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ชอบนะฮะก็เป็นวิวาทะกันไปนะฮะอาจจะลงไม้ลงมือกันในทาง ออนไลน์ลงไม้ลงมืออย่างว่าพิมพ์ด่ากันอย่างเงี้ยนะครับนะก็เห็นกันอยู่ใน Facebook คุณฌอนก็กลายเป็นสมรภูมิใหญ่เลยไม่ใช่สมรภูมิย่อมนะครับ รุนแรงพอสมควร <coughs> ชอบได้ไหมนะครับ ในสังคมที่ ให้สิทธิ์ทุกคนในการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเรายังมีสิทธิที่จะชอบเผด็จการได้หรือเปล่า นะฮะ มันมีคำพูดประโยคหนึ่งนะครับที่มักจะ misquote นะฮะหรือว่ายกให้เป็นคำพูดของคนผิดคนนะฮะ บอกว่าเป็นของวอลแตร์วอลแตร์ก็นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสนะฮะยุค Enlightenment ประมาณศตวรรษที่ 17-18 นะครับ ประมาณศตวรรษที่ 18 ไอ้ quote นี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมยกมานะฮะบอกว่า I disapprove of what you say but I will defend to the death your right to say it แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด แต่ผมจะปกป้องด้วยชีวิตของผมในสิทธิ์ที่คุณจะพูดมันออกมานะ พูดภาษาคนง่ายๆก็คือว่า <coughs> ผมไม่เห็นด้วยหรอกที่คุณไปชอบเผด็จการ นะแต่ถ้าคุณจะชอบเผด็จการเนี่ยผมจะช่วยปกป้องสิทธินี้ของคุณให้ นะ แล้วคนก็พูดว่ามันนี่เป็นของวอลแตร์นั่นไม่ใช่ของวอลแตร์นะครับเป็นของนักเขียนชาวอังกฤษชื่อว่าเอเวอลิน เบียทริสฮอลนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือกับวอลแตร์ พูดง่ายๆก็คือว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยฮะ สังคมที่ทุกคนมีเสรีภาพเนี่ย ทุกคนต้องเคารพความคิดเห็นของกันและกันนะฮะแม้แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณฌอนนะยกตัวอย่างนะฮะ คุณฌอนชอบบิ๊กป้อมเนี่ย คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณฌอนก็ต้องบอกว่า ก็โอเคนะก็แสดงความเห็นไปสิแต่ถ้าใครมีคน มาเบียดเบียนคุณฌอนเพราะเหตุผลเนี้ยผมจะช่วยปกป้องคุณฌอนให้ <coughs> แม้ว่าผมจะไม่เห็นด้วยกับคุณฌอนก็ตาม อันนี้คือหลักการที่คนมักจะยกขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แค่คนนี้นะฮะนักปรัชญาทางการเมือง ในฝ่ายเสรีนิยมนะครับส่วนมากเลยเท่าที่ผมเห็นเนี่ย ก็จะ defend กันเรื่องนี้แหละก็คือว่า เราจะต้องมี ความอดทนอดกลั้นต่อคนที่เห็นต่างกับเรา ไม่ว่าคนนั้นจะเห็นต่างรุนแรงขนาดไหนก็ตามนะครับผมยกตัวอย่าง นวมชอมสกี้ นวมชอมสกี้นี่หลายคนอาจจะรู้จักเพราะว่าเป็นนักคิด แห่งศตวรรษที่ 20 คนสำคัญนะในยุคเรา นะเขาบอกว่า ถ้าคุณเชื่อในเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะ เชื่อเสรีภาพในการพูดในมุมมองที่คุณไม่ชอบเนี่ย คุณต้องเชื่อในเสรีภาพ ในสิ่งที่คุณไม่ชอบด้วยหมายถึงว่า ถ้าคุณเป็นคนที่รักเสรีภาพจริงๆนะ คนที่พูดอะไรที่คุณไม่ชอบเนี่ยคุณก็ต้องชอบเขาด้วยหมายถึงว่าคุณต้องยอมรับเขาให้ได้ นะฮะไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นเหมือนสตาลินกับฮิตเลอร์ซึ่งเป็นคนที่ชอบเสรีภาพในการแสดงความเห็น เสรีภาพในการพูดเหมือนกัน แต่สตาลินกับฮิตเลอร์เนี่ยชอบเฉพาะสิ่งที่เขาชอบ ไอ้สิ่งที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขารับไม่ได้นะ ดังนั้น ถ้าคุณชอบเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะ คุณก็ต้อง ธำรงรักษาเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่คุณดูถูกด้วย ไม่อย่างนั้นคุณจะกลายเป็นเหมือนฮิตเลอร์ หรือสตาลินก็คือคุณก็กลายเป็นเผด็จการนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่นอมชอมสกี้บอก สรุปง่ายๆคือว่าถ้าไม่อยากเป็นเผด็จการ ก็ต้องเคารพในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบด้วย นะครับ อีกคนหนึ่ง นะ ลีบอลลิงเกอร์นะฮะเป็นนักนิติศาสตร์ ชาวอเมริกันแล้วก็เป็น อธิการบดีของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับบอกว่า ความอดทนอดกลั้นเนี่ยเป็นสิ่งอันพึงปรารถนานะเป็นค่านิยมมันพึงปรารถนาในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมีความอดทนอดกลั้นกัน เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบมาคนละอย่างนะฮะ เดี๋ยวคนนู้นก็ชอบคนนี้คนนี้ชอบบิ๊กป้อมอ่ะนะคนนี้ชอบคุณธนาธร นะฮะ ลงรอยกันไม่ได้นะอยู่กันร่วมโลกกันไม่ได้หรอกนะครับถ้าไม่มีความอดกลั้นนะฮะฉะนั้นในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะ มันจะต้องมีความยับยั้งตนเองเป็นพิเศษเลย ยับยั้งตนเองแบบมากๆเพื่อที่จะควบคุมความรู้สึกที่เกิดจากการเผชิญหน้าทางสังคม ก็คือถ้าไม่อดกลั้นเนี่ยนะมันจะเผชิญหน้ากันแน่นอนนะดูลักษณะที่เห็นในเพจของคุณฌอนก็ได้ นะฮะหรือตอนนี้ก็ไปดูเพจอื่นๆก็เห็นนะฮะแต่ว่าประเด็นมันก็จะย้ายไปเรื่องความผิดในทางอาญาอะไรพวกนั้นแหละนะฮะเราก็จะเว้นไป ดังนั้นเนี่ยนะครับ ตามความคิดของบอลลิงเกอร์เนี่ย ถ้าสังคม ไม่อดทนกันมากๆเนี่ยต้องไม่ยับยั้งตนเองเนี่ยนะครับมันจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้สังคมมันจะไม่ mature ไม่เติบโตไม่มีพัฒนาการขึ้นมามันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นมันจะแช่อยู่ระหว่างคนชอบคนไม่ชอบตีกันอยู่ข้างนั้นนะเมืองไทยมันอยู่ลักษณะนี้นะครับ คือลักษณะที่ ฉันชอบอย่างเงี้ยแกชอบอย่างเงี้ยฉันไม่ยอมรับนะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้อย่างที่บอก มันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่แค่นี้นะครับ ถ้าจะเอาแบบบอลลิงเกอร์คือคุณก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะ ถึง ไม่ชอบใจเราเราก็ต้องยอมรับให้ได้ นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับจอห์นรอลส์อันนี้ผมเคยพูดมาแล้ว ในหนังสือ A Theory of Justice นะฮะ เรื่องเป็นคัมภีร์ของนักรัฐศาสตร์แล้วก็ นักนิติศาสตร์เพื่อที่จะวางบรรทัดฐานในการ รักษาสังคมประชาธิปไตยนะครับเราจะต้องมีทฤษฎีแห่งความยุติธรรมนะครับ จอห์น รอลส์บอกว่าสังคมที่เป็นธรรมเนี่ยนะ จะต้องทนต่อความไม่อดกลั้น ไม่เช่นนั้นสังคมนั้นก็จะไม่อดกลั้นและไม่ยุติธรรม นะ พูดง่ายๆก็คือสังคมที่ดีเนี่ยสังคมประชาธิปไตยที่ดีเนี่ยจะต้องอดกลั้น ต่อความเห็นต่าง ไม่งั้นมันไม่ถือว่าเป็นสังคมที่ยุติธรรมนะเราจะเรียกว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยมีความยุติธรรมไม่ได้คือรัฐบาลอะไรกฎหมายตัวบทกฎหมายเนี่ยมันไม่ยุติธรรมเนี่ยเราไปแก้ได้นะครับ แต่ถ้าความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยมันไม่เป็นธรรมอยู่ในสารธรรมในจิตวิญญาณของเราเนี่ย มันแก้ไม่ได้เนี่ยนะเราอย่าไปเรียกสังคมที่เราอยู่ว่ามีความเป็นธรรมเลยนะครับ อย่างจอห์น รอลส์บอกว่า จะสร้างสังคมที่เป็นธรรมเนี่ย จะต้องมีความอดกลั้นต่อความเห็นต่างนะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณฌอนพูดว่าบิ๊กป้อมน่ารักอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ นะครับ แต่จะเพิ่งรีบด่วนสรุปไป นะเพราะว่านักทฤษฎีต่างๆที่ผมยกเข้ามาเนี่ยก็มีคนแย้งนะครับมีคนแย้ง บอกว่า มันไม่ควรจะไปอดทนกับคนที่เป็นอาชญากรต่อมนุษยชาติหรือเปล่า นะไอ้พวก เผด็จการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะอย่างฮิตเลอร์อย่างเงี้ยอย่างโพลพตอย่างเงี้ย มันไม่ควรจะไปอดทนอดกลั้นนะก็ถูกครับก็มีการถกเถียงกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นมันก็มีประเด็นขึ้นมาว่า นักเสรีนิยมเนี่ยประชาชนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยควรจะยอมรับความเห็นต่างได้ขนาดไหน นะ เราจะต้องมีความรู้สึกยอมรับความเห็นต่างอยู่แล้วแต่ว่ามันควรจะมี limit ไหมนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องชอบฮิตเลอร์ไปด้วยนะ หรืออย่างคุณฌอนเนี่ยเผด็จการหรือเปล่าบิ๊กป้อมเดี๋ยวเราไปว่ากันนะฮะ ควรจะมี limit ไหมนะฮะมันมีการตั้งประเด็นเรื่องนี้นะครับโดย คาร์ล พอปเปอร์นะครับเป็นนักปรัชญาชาวออสเตรียอังกฤษนะครับ บอกว่า ถ้าสังคมหนึ่งๆเนี่ยนะมีความอดทนไม่จำกัดเนี่ยนะครับ ยอมรับได้ทุกอย่างเลยนะ ไอ้ความอดทนสังคมที่มันอดทนไม่จำกัดมันก็จะถูกทำลายโดยคนใจแคบอะคนที่ไม่อดทน นะฮะก็คือแบบฟรีมาก ทุกคนโอเคพูดมาเลยชอบฮิตเลอร์ นะฮะยอมรับได้ไม่เป็นไร พอยอมรับกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็จะมีแนวโน้มที่จะกระทำในสิ่งที่มันตรงข้ามกับ ประชาธิปไตย นะฮะ แล้วมันก็จะเป็นการทำลายตัวเองของระบอบประชาธิปไตยก็คือใจดีมากเกินไปกับสิ่งที่ไม่ใจดีต่อประชาธิปไตย นะครับ ดังนั้นนะฮะ คาร์ล พอปเปอร์บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ In order to maintain a tolerant society, the society must be intolerant of intolerance นะฮะ พูดง่ายๆก็คือ เพื่อที่จะรักษาสังคมที่มีความอดทนอดกลั้นกันเนี่ย สังคมนั้นจะต้องไม่อดทนต่อพวกที่ไม่อดทน นะ เราจะอดทนไม่ได้กับคนที่ไม่อดทน ไม่รักษาสิทธิเสรีภาพของคนอื่นนะครับ แม้แต่จอห์นรอลส์เองที่บอกเมื่อกี้นะที่บอกว่าทุกคนต้องทนกับคนทุกประเทศทุกประเภทนะครับในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยก็บอกว่า สังคมที่มีความอดทนเนี่ยก็มีสิทธิ์ตามสมควรในการดูแลรักษาตัวเอง ปกป้องตัวเองจากการกระทำของไอ้ฝ่ายที่มันไม่อดกลั้น ต่อระบอบประชาธิปไตยนะ หรือฝ่ายที่พยายามที่จะจำกัดเสรีภาพของผู้อื่นภายใต้รัฐธรรมนูญ และในสังคมที่เป็นธรรม และพยายามที่จะบดขยี้ทำลายหลักการความอดทนอดกลั้นในสังคม นะฮะหมายความว่า มันมี limit อยู่นะฮะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปรักทุกคนไปยอมรับทุกคนว่าที่เห็นต่างนะฮะ มันจะมี limit ของความเห็นต่างอยู่ นะถ้าเลยเส้นล้ำเลยเส้นนี้ไปเนี่ยมันรับไม่ได้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นการ เบียดเบียนหลักการ สังคมที่อดทนอย่างสากลนะครับ อีกคนหนึ่ง นะ มิเชล โรเซนฟิลด์นะครับเป็นศาสตราจารย์ด้านนิติศาสตร์แล้วก็ ระบอบประชาธิปไตยเปรียบเทียบบอกว่า นะ ระบอบเสรีภาพเนี่ยนะ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะมันจะขัดแย้งกันนะถ้ามอบเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นให้กับพวก หัวรุนแรง ครับ เพราะถ้าพวกหัวรุนแรงเนี่ยประสบความสำเร็จนะคือมีอำนาจขึ้นมาเนี่ยนะ ก็จะกำราบคนที่ ให้โอกาสพวกนี้ได้พูดได้แสดงความคิดเห็นนะ โรเซนเฟลด์ได้ใช้คำว่าเนี่ย กำราบอย่างไร้ความปราณี นะครับ พอใช้คำนี้ปุ๊บเนี่ย ฝ่ายเสรีนิยมที่รักความอดทนอดกลั้นในสังคมก็รู้สึก ผวาขึ้นมานะฮะ ก็ ต้องไปดูแล้วว่าคำพูดพวกนี้เนี่ย มันควรจะอดกลั้นได้หรือเปล่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเราตายแน่ๆนะครับ แล้วมันมีตัวอย่างไหม นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นทฤษฎีลอยๆขึ้นมาแล้วก็ทุกคนก็ไปหาเส้นกันเองไปตีเส้นกันเองว่าคนนี้ควรจะล้ำ คนนี้ล้ำไหมคนนี้ควรจะกั้นไหมนะฮะ มันมีกรณีที่น่าศึกษานะครับ กรณีของ อนุสัญญา ยุโรปว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเป็นศาลนะครับ เป็นการฟ้องร้องกันระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์ แห่งเยอรมนีกับ สหพันธรัฐเยอรมนีหรือเยอรมนีตะวันตกในเวลานั้นนะครับเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1957 นะครับ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี 1952 เนี่ยรัฐบาลเยอรมนีเนี่ยได้ ร้องให้ยุบพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นลงนะฮะยุบไปเลยนะฮะ ต้องปู background ว่าตอนนั้นเยอรมันเนี่ยแยกเป็นสองเยอรมันนะคือเยอรมันตะวันตกที่เป็นประชาธิปไตย กับเยอรมันตะวันออกซึ่งเป็น เผด็จการชนชั้นแรงงานพรรคคอมมิวนิสต์นะครับในเยอรมันตะวันตกก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปคือในสังคมเสรีประชาธิปไตยมันก็ต้องมีทุกพรรคนะแม้แต่ในประเทศที่มองคอมมิวนิสต์เป็นศัตรูก็ยังอนุญาตให้พรรคคอมมิวนิสต์ ดำรงอยู่ได้แต่ว่า พอมาถึงจุดหนึ่งรัฐบาลเยอรมนีบอกว่ามันอยู่ไม่ได้ มันอันตรายนะก็เลยร้องให้ยุบพรรค เพราะว่านะครับด้วยเหตุผลนี้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์ เยอรมนีเนี่ยขัดขวางหรือพยายามยกเลิกพื้นฐานเสรีภาพของระบอบประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานของ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พูดง่ายๆก็คือ เราอดทนกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยแต่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยถ้ามันมีโอกาสเนี่ยมันตลบหลังเราเนี่ยมันริดรอนเสรีภาพของเราแน่นอนกระนั้นเลยเรายุบพรรคมันไปเลยดีกว่านะฮะ พรรคคอมมิวนิสต์เยอรมนีก็บอกว่าไม่ยอมนะครับก็ยื่นเรื่องไปที่ ศาลยุโรป ว่าการยุบพรรคครั้งนี้เนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ปรากฏว่าศาลบอกว่ายุบได้ เหตุผลก็คือว่าพรรคคอมมิวนิสต์ มีหลักการขัดต่อเสรีภาพหรือว่าเป็นเผด็จการนั่นเอง นะ หมายความว่า อะไรก็ตามที่มันขัดต่อเสรีภาพ เราไม่ต้องไปอดทนมันนะก็เขี่ยมันออกไปนะ การตัดสินใจครั้งนี้เป็นกรณีสำคัญเลยนะในการสร้างบรรทัดฐานว่าเราควรจะจำกัดเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยให้ต่อสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตย หรือไม่อย่างไรนะครับเผด็จการเนี่ยควรจะตีกรอบไหมนะฮะ นะ ถ้าเอาฎีกาเนี่ยเป็นบรรทัดฐานนะ แนวคิดเผด็จการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ไม่ควรจะยินยอมรับกันในสังคมเสรีประชาธิปไตยนะฮะ อันนี้เป็นกรณีของยุโรปนะฮะเป็นกรณีใหญ่ด้วยนะ มาถึงกรณีคุณฌอน บูรณหิรัญนะครับ คุณฌอนไปชอบบิ๊กป้อมผิดไหม อันนี้เราก็ต้องตั้งคำถามก่อนว่าบิ๊กป้อมเนี่ย ขัดขวางเสรีภาพในการแสดงความเห็นของคนส่วนใหญ่หรือเปล่า นะเราตั้งคำถามก่อนนะฮะ ถ้าใช่นะฮะ ก็สมเหตุผลที่จะไม่อดทนกับบิ๊กป้อมและคนที่ชอบบิ๊กป้อม นะแต่ถ้าบิ๊กป้อมไม่ใช่คนแบบนั้น เสรีภาพในการแสดงความเห็นของคุณฌอน บูรณหิรัญหรือใครก็ตามที่ชอบบิ๊กป้อมเนี่ยนะ ก็ควรจะถูกปกป้องตามหลักการเหมือนกัน นะฮะอันนี้เป็นคำถามเป็นโมเดลง่ายๆเลยลองไปคิดกันนะ แต่ถ้าบิ๊กป้อมเป็นคนที่สมควรถูกรังเกียจด้วยกรณีอื่นๆล่ะนะครับไม่ใช่กรณีเผด็จการ ที่ไม่ใช่กรณีที่มันเบียดเบียนเสรีภาพหรือว่าบั่นทอนหลักการประชาธิปไตยนะอย่างเช่นกรณีนาฬิกาเพื่อนอะไรทำนองนี้นะครับแม้ว่าศาลหรือว่าหน่วยงานอะไรก็ตามที่จะบอกว่าไม่มีความผิดอะไรก็ตามเนี่ยนะแต่ว่าสังคมก็ยังคิดไปอย่างอื่นนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้ล่ะนะฮะ มันชอบธรรมหรือเปล่าที่เราจะไปชอบคนประเภทนี้ หรือว่าถ้าเราชอบแล้วเนี่ย มันชอบธรรมสำหรับคนอื่นหรือไม่ที่จะมาเบียดเบียนเรา นะด้วยคำพูดวาจาที่รุนแรงนะอย่างกรณีคุณฌอนเจนะครับ สิ่งที่พูดวันนี้นะครับ มันเป็น ข้อมูลนะเป็นหลักการนะครับเป็นคำถาม สำคัญเลยสำหรับคนไทยนะครับ ที่มาพูดเนี่ยเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่แตกแยกกันรุนแรงทางการเมืองนะครับ เอ็งไม่ชอบเอ็งชอบคนนี้ข้าไม่ชอบคนนี้นะเอ็งชอบคนนี้ข้ารับไม่ได้ต้องเหยียบกันให้ตายไปข้างอะไรทำนองนี้นะฮะไม่ใช่เฉพาะกรณีคุณฌอนนะคุณฌอนค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มันกรณีที่มันเหลื่อมกันอยู่เนี่ยเยอะมากทุกวันนะฮะมีกันประมาณนี้นะฮะ จนผมสงสัยว่าเราอยู่ในสังคมที่มันมีความอดกลั้นหรือเปล่านะฮะแม้ว่าเราจะเปลี่ยนรัฐบาลไปเป็นรัฐบาลที่โอเคว่าใกล้เคียงกับประชาธิปไตยมากกว่านี้นะฮะ แต่ถ้าเรายังไม่มีความอดกลั้นในสังคมนะฮะ คำถามก็คือ เรายังสามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นคนในระบอบประชาธิปไตยได้หรือเปล่า นะครับ วันนี้รายการ The Expert กับผม กรกฤต ติฐานก็หมดเวลาลงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้า วันนี้สวัสดีครับ The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกฤต ดิษฐาน
This is Posttoday Podcast.